สวัสดีครับแฟนคลับอาจารย์พรหมเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยช่องเจ็ดสีหลังชั่งน้ำหนักนะครับซึ่งสองคู่แรกนั้นเป็นมวยรอบปูนเสือ หาผู้ชนะนะครับคู่1คู่2ต่อย121ปอนด์ ผู้ชนะจะเข้ารอบ4คนสุดท้ายต่อไปนะครับและติดตามด้วยคู่รองคู่เอกเป็นวุฒิไกรวจักรวุฒิวันนี้พบกับทางด้านตวงทรัพย์สสลาชีพที่หนัก127ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้เป็นมวยแก้มืออีกครั้งของเจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับ วันนี้พบกับคู่ปรับเก่ารุ่งแสงตะวันสภาราชนะครับหรือเจ้ารุ่งแสงตะวันศิษย์อบุญชอบ ที่หนัก135ปอนด์ มาถึงคู่แรกนะครับพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทนะครับเป็นเด็กหนุ่มจากสุรินทร์นะครับ เป็นมวยเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทงหมัดหนักศอกคมครับมวยตัวนี้อยู่กับทางด้านดีเซลน้อยชอธนสุการนะครับ ไฟนี้เป็นไฟที่2ที่มาซ้อมอยู่กับ ทางด้านทีมงาน FA Group ฟอร์มหลังของพันสิงห์ก็มีเสมอสิงห์สยามพีบุญหลายนะครับวันนั้นไปต่อเกือบ21ปลายยก4มาโดนแข้งโดนหมัดออกอาการนะยก5เป็นต่ออยู่เกือบ11นะครับแต่ว่าปลายๆก็มาโดนอัดโดนบี้ไล่ตึงกันมาจนหมดยก5เป็นต่ออยู่2-1 3-1นะครับกรรมการก็ชูให้เสมอไป แล้วก็มาได้รับสิทธิ์ ต่อยมวยรอบปูนเสือนะครับแทนเจ้าสันโบบูมเด็กเซียน มาต่อยมวยไฟแรก ของมวยรอบนะครับแพ้คะแนนเจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ คู่ชกวันนี้นะครับไฟสุดท้ายก็ชนะคะแนนเจ้าโรเบิร์ต ผู้กองบัตรบางบานหรือโรเบิร์ตสมงคลการช่างนะครับ ก็ได้เข้ามารอบต่อไปวันนี้เจอกับฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์คู่ปรับเก่า เมื่อเช้านี่มา 120.8 นะครับขาดอยู่จุด2ครับสำหรับเจ้าพันสิงห์ น้ำหนักมาขาดอยู่จุด2ส่วนทางด้านเจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับ เด็กหนุ่มจากอำเภอพลทอง101นะครับ เป็นมวยขวาเขาในแข็งแกร่งนะครับหรือชื่อเดิมก็คือเจ้ากบภูเขาคูต้อมบัวขาวนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะนอกยก4มังกรยกเทียนมวยไทย ชนะคะแนนพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ท แล้วก็ไฟสุดท้ายแพ้คะแนนให้กับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง เป็นต่ออยู่เกือบ 15-21 นะครับยก3กับต้นยก4ปลายๆก็มาโดนโต้หนักๆโต้แรงๆนะครับหมดยก5เป็นต่ออยู่ 7-4 2-1 ครับกรรมการรวบรวมคะแนนให้ทางด้านเพชรอ่าวไทยชนะคะแนนไปพลิกล็อกนะครับ สำหรับเจ้าฟ้าสยามเนี่ยเป็นศิษย์ของไทยแลนด์ปินสินชัยนะครับเจ้าไฝ ซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหนักแรงครับ มวยตัวนี้เมื่อเช้าเนี่ยมา121ปอนด์เท่าพิกัดน้ำหนักมาดีนะครับหนักแรง คู่นี้เคยชกกันมานะครับดูทางด้านเจ้าพันสิงห์วันนั้นไม่ขวางหน้าไม่ออกหมัดออกศอกครับเดินรับแข้งรับอาวุธอย่างเดียวนะครับแพ้คะแนนขาดลอย วันนี้ก็คงเหมือนเดิมนะครับฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์อาวุธหนักแรงกว่านะครับน้ำหนักมาดีนะครับสำหรับพันสิงห์มาขาด มองดูแล้วผมชอบไปที่เจ้าฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์ครับวันนี้ลุ้นนับน็อกได้เช่นกันนะครับ ฝีมือมวยกระดูกดีกว่าการผ่านมวยดีกว่านะครับ เปิดหัวมาคู่แรกผม ให้ที่เด็ดไปที่ฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์นะครับหน้าเสือของเสแขกพีเค การผ่านมวยกระดูกดีครับการฟิตซ้อมเยี่ยมนะครับ วันนี้น่าจะได้เข้ารอบ4คนสุดท้ายนะครับสำหรับเจ้าฟ้าสยาม ส่วนคู่ที่2นะครับฉลามเสือนายเอท่าสลาหรือเจ้าฉลามขาวอบตสาโรจน์นะครับวันนี้แก้มืออีกครั้ง กับเจ้าดาบดำปตททองทวีนะครับ มวยคู่นี้เคยชกกันมานะครับ รอบแรกเป็นทางด้านดาบดำปตททองทวีชนะมาแบบสูสีนะครับ บางคนหลายท่านนะครับมองว่าฉลามขาวไม่น่าแพ้นะครับวันนั้นฉลามเสือเนี่ยไม่น่าแพ้ ฟอร์มหลังของฉลามเสือในเอท่าศาลานะครับ มีชนะ TKO ยก4บัลลังก์ทรัพย์สสลาชีพ แพ้คะแนนดาบดำปตททองทวี และไฟสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้าเดโชเล็กปบริลักษ์ครับขาดรอยท้ายๆวันนั้นมาใหญ่มายาวครับฝีมือดีมากครับช่องหลังร่างกายดีการฟิตซ้อมเยี่ยมนะครับมีลูกเหลี่ยมมีลูกดึง มีลูกปัดขานะครับอาวุธหลากหลายกว่าเดิมเยอะนะครับวันนี้มาใหญ่นะครับมาใหญ่มาสูง เมื่อเช้า น้ำหนักมา121ปอนด์เท่าพิกัดนะครับซ้อมอยู่ค่ายสโชคมีชัยนะครับสำหรับเจ้าฉลามเสือหรือฉลามขาวอบตสารโรจน์เดิม มาถึงทางด้านดาบดำปตททองทวีนะครับจากเสลภูมิ101ซ้อมอยู่กับเฮียทีทีเด็ด99นะครับ เป็นมวยขวาอาวุธหนักแรงเตะขาต่อยหมัดปั้มตีรุนแรงก็มวยตัวนี้แต่วันนี้เสียเปรียบรูปร่างนะครับเสียเปรียบรูปร่าง ดูจะบางกว่าเตี้ยกว่านะครับเมื่อเช้าเนี่ยมา น้ำหนัก122ปอนด์นะครับ ลด อยู่ปอนด์หนึ่งนะครับแล้วก็ลดผ่าน ครับฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนโรเบิร์ตสมงคลการช่าง ชนะคะแนนฉลามเสือนายกเอท่าศาลา คู่ชกวันนี้นะครับแล้วไฟสุดท้ายก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าปราบพิภพเอราวัณ นะครับวันนั้นเจอแข้งซ้ายเจอหมัดเจอศอกของปราบพิภพ ดูแล้วขาดลอยท้ายๆนะครับวันนั้นขึ้นมาเป็นต่อพอสมควร วันนั้นก็มีแผลแตกอยู่บนศีรษะนะครับกว่าแผลจะหาย กว่าจะซ้อมได้นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควร วันนี้นะครับฉลามเสือนะครับ สูงยาวกว่าใหญ่กว่านะครับหนาน้ำหนักมาดีนะครับเมื่อเช้า แล้วก็ทางด้านดาบดำนี่มีแผลแตกนะครับมีแผลแตกน่าจะเป็นกังวล ผมให้ทีเด็ดนะครับสำหรับเจ้าฉลามเสือวันนี้นะครับบล็อกหมัดดีๆบล็อกศอกดีๆนะครับมีดักศอก มีศอกสวนมีโต้หนักๆแรงๆนะครับ ซึ่งดาบดำมีแผลแตกอยู่น่าจะกังวลนะครับ โอกาสที่จะแตกซ้ำนะครับรอยแผลเก่าแผลเดิมเนี่ย มีนะครับมีเยอะนะครับถ้าแตกราคาไหลแน่นะครับ สำหรับเจ้าฉลามเสือเข้าไว้ก่อนนะครับถ้ามีแผลแตกหรือมีอะไรเช่นนี้นะครับราคาไหลเข้าตัวบังทุนนะครับ วันนี้ได้ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับร่างกายสดกว่านะครับดาบดำตัวเล็กนะครับตัวเล็กเพราะมีแผลแตก วันนี้ผมให้ทีเด็ดอีกตัวนะครับสำหรับเจ้าฉลามเสือ ในเอท่าซาลานะครับน้ำหนักมาดีนะครับเมื่อเช้า คู่รองคู่เอกนะครับวุฒิไกรวจักรวุฒินะครับหรือเจ้ากุหลาบดอยสิทธิวีรชาตินะครับเด็กหนุ่มจากผาคำ เมื่อเช้าเนี่ยมา 127.2 นะครับ 127.2 แต่ว่าลดอยู่ 4 ครั้งนะครับ มาชั่งน้ำหนัก 4 ครั้งถึงผ่านนะครับ แค่จุด2ครับลดนานนะครับสำหรับเจ้าวุฒิไกรเนี่ย เป็นมวยขวาสูงยาวหนักแรงนะครับมวยตัวนี้จากประคำ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเมืองสยามครูต้อมบัวขาวชนะคะแนนราชศักดิ์เล็กเดชเพชรสีทองนะครับวันนั้นราชศักดิ์เล็กก็เพิ่มหนักขึ้นมาโดนอัดอ่วมบราไทยนะครับ ไฟสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตนะครับวันนั้นเป็นต่ออยู่เกือบ41 ยก4นะครับปลายยกก็โดนอัดโดนโต้โดนบี้โดนเบียดมีอาการราคาไหลรองนะครับยก5ก็มาโดนอีกชุดหนึ่งชุดใหญ่ๆ สุดท้ายก็หมดยกก็เบียดนะครับกรรมการรวบรวมคะแนนให้ ทางด้านเจ้าวุฒิไกรวาจักรวุฒิชนะคะแนนไปเมื่อเช้าในลดน้ำหนักลดนานพอสมควรนะครับชั่งน้ำหนัก ตั้ง4 ครั้งนะครับ4 ครั้ง มาสูงมายาวมาใหญ่มากนะครับสำหรับเจ้าวุฒิไกร สำหรับเจ้าตวงทรัพย์สสลาชีพนะครับหรือเจ้าตวงทรัพย์ต่อยเทพพร เด็กหนุ่มคู่แฝดนะครับ ซ้อมอยู่ค่ายสสลาชีพลพบุรีเมื่อเช้านี่มา 127.1 นะครับเก๋ากว่าหนักแรงครับมวยตัวนี้แต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างเยอะนะครับ มวยคู่นี้นะครับทางด้านวุฒิไกรเนี่ยฟอร์มสดกว่านะครับหน้าเสือดีนะครับ ร่างกายดีนะครับใหญ่กว่าเยอะนะครับแต่ว่าลดน้ำหนักเยอะ ตวงทรัพย์เนี่ยตัวเล็กนะครับแต่น้ำหนักมาดีหนักแรงนะครับ ดูว่าวุฒิไกรนี่ใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาเจอหนักๆเจอแรงๆมีแกว่งมีถอดอยู่เป็นประจำนะครับวันนี้นะครับตวงทรัพย์เรทเปิดมาเป็นรองนะครับ 11-8-3-2 ครับผมอยากให้ลงทุนรองไปที่ตวงทรัพย์สสลาชีพครับ ต้นในวุฒิไกรเนี่ยอาจจะทำคะแนนนำไปก่อนนะครับ ลงทุนช้อนรองไปเลยนะครับลงทุนน้อยได้เยอะนะครับลงทุนน้อยได้เยอะ เบียดผ่านท้ายๆนะครับหนักแรง ยก3ยก4เนี่ยเดินบี้เดินอัด ใช้ความหนักความเขาเป็นประโยชน์ผมว่ามีสิทธิ์พลิก ได้นะครับลงทุนน้อยได้เยอะด้วย ผมให้ทีเด็ดรองคู่แรกไปนะครับสำหรับเจ้าตวงทรัพย์ส ฟอร์มหลังของ ตวงทรัพย์ก็มีชนะคะแนนโล่เงินดาบรันสารคาม ชนะคะแนนเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับวันนั้นขึ้นมาเจอสูงเจอยาวเจอใหญ่ เป็นรองอยู่หลายหนึ่งนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ใช้ความหนักแรงความเก๋า บทเบียดเอาชนะคะแนนมานะครับไฟสุดท้ายมาแพ้นอกยก4เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ครับวันนั้นเจอเข่าลอยสองชั้นนะครับแล้วก็ศอกซ้ายเข้าเต็มหน้านะครับหลับสนิทสิทธิ์หามลง วันนี้ เก๋ากว่าครับหนักแรง ของแสลงเจ้าวุฒิไกรครับหน้ารองเป็นทีเด็ดครับสำหรับเจ้าตวงทรัพย์ มาถึงมวยคู่เอกของรายการนะครับเจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับกับรุ่งแสงตะวันสอภาราชนะครับหรือรุ่งแสงตะวันศิษย์อบุญชอบที่น้ำหนัก135ปอนด์ เมื่อเช้าเนี่ยเหนือธรณีมา 136.2 นะครับลดอยู่ 1.2 ก็ลดได้นะครับพอสมควร ใช้เวลาพอสมควรนะครับสำหรับเหนือธรณี ซ้อมอยู่กับทีมทางทีมงานผู้จัดนะครับค่ายราชามวยไทยนะครับ ส่วนรุ่งแสงตะวันเนี่ยมา 135.2 ลดอยู่จุด2ครับลดผ่านนะครับ เหนือธรณีเนี่ยมวยจากอุบลนะครับเขาในแข็งแกร่งฟอร์มสดครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนน2คมบางกอกอะไรยนต์วันนั้นชนะคะแนนขาดลอยครับ ที่มาต่อยช่องเจ็ดสีแล้วก็มาชนะคะแนน10แสนเครื่องครัวเทอร์โบชาร์ก ไฟสุดท้ายก็ชนะคะแนน2คมบางกอกอะไรยนต์อีกครั้งนะครับมวยอุบลหรือเจ้าแบทแมนเข้าในแข็งแกร่งอาวุธหนักแรงทุกลูกครับหน้าเสือดีเป็นมวยของทีมงานผู้จัดนะครับส่วนรุ่งแสงตะวันศิษย์อบุญชอบหรือเจ้ารุ่งแสงตะวันสอภาราชนะครับเป็นมวยจากบุรีรัมย์ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนน3สิงห์ปอพินาพัฒน์นะครับแพ้แตกยก2เด่นนาโพสอธัญลักษณ์นะครับที่ น่าจะเป็นศรีสะเกษหรือสุรินทร์นะครับจำไม่ได้วันนั้นมาต่อย ที่มวยภูธรนะครับไฟสุดท้ายก็ไปชนะคะแนนเจ้า10แสนเครื่องครัวโทโบชาร์กนะครับ เป็นรอง 5161 นะครับแต่ว่ายก4ก็มากระทุ้งเข่ายัดไส้แรงๆนะครับ มาเป็นต่ออยู่หลายสิบหนึ่งยก5ทางด้าน10แสนก็มาเบียดแต่ว่าไล่ไม่ทันครับรุ่งแสงตะวันชนะคะแนน มวยคู่นี้นะครับรุ่งแสงตะวันเมื่อเช้าเนี่ยมา 135.2 นะครับลดอยู่จุด2รุ่งแสงตะวันเนี่ยกระดูกดีนะครับเขาเกม ไฟก่อนเนี่ยต่อย136 ปอนด์นะครับรุ่งแสงตะวัน รู้ตัวประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะครับไฟนี้ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมนะครับสำหรับเจ้ารุ่งแสงตะวัน น้ำหนักก็มาดี ฟอร์มสดนะครับช่วงหลังเขาในแทงแหลมแทงเจ็บนะครับมวยตัวนี้ ขึ้นมาต้นๆนะครับด้วยหน้าเสือด้วยฟอร์มการชก ของเจ้าเหนือธรณีนะครับ ราคาคงจะไหลต่อนะครับไหลต่อมวยคู่นี้ผมอยากให้ช้อนรองอีกครั้งนะครับถ้าต้นๆเนี่ยเจ้ารุ่งแสงตะวันเนี่ยดึงเกมไปก่อนนะครับไม่ต้องเร่งมากนะครับ พอยก3เริ่มออกอาวุธเริ่มคล้องเริ่มกระทุ้งนะครับยก4ก็เน้นๆหน่อยนะครับผมว่าราคาโอกาสที่จะพลิกมาเป็นต่อเนี่ย มีสูงครับ พลิกมาเป็นต่อนี่สูงมากครับยก3ยก4เนี่ยเราก็ออกตัวบังทุนกินนะครับ แพ้ชนะนะครับการตัดสินอาจจะ ไม่เป็นไปตามราคาหน้าเสือหรือสายตานะครับแต่เราเล่นแล้วออกตัวคู่นี้นะครับรองแล้วมาออกตัวเนี่ย มีโอกาสได้เงินเยอะนะครับผมอยากให้ลงทุนรองไปทางด้านแสงตะวันนะครับรุ่งแสงตะวันสิทธิ์อบุญชอบ หรือเจ้ารุ่งแสงตะวันสพาราชนะครับเป็นที่เด็ดรองคู่ที่2วันนี้นะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้คู่แรกผมชอบไปที่ฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ครับเขาเกมหนักแรงกว่าเคยชนะมาวันนี้น้ำหนักมาดีด้วยนะครับต่างกับพันสิงห์ที่มาขาด นะครับพันสิงห์มาขาดสูงยาวก็จริงแต่ว่าเจอมวยตัวนี้กลัวกล้ากลัวกลัวนะครับผมให้ทีเด็ดไปที่ฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ ส่วนคู่ที่2นะครับให้ทีเด็ดไปที่ฉลามเสือในเอท่าศาลานะครับต้นๆอาจจะเบียดหน่อยนะครับบล็อกหมัดบล็อกศอกให้ดีผมว่าตีนิ่มครับท้ายๆนะครับสูงใหญ่กว่าเยอะครับมาหนามาดีวันนี้ฉลามเสือน่าจะแก้มือได้สำเร็จเข้ารอบ4คนสุดท้ายไปนะครับ ส่วนคู่ที่3ครับรองไปที่ตวงทรัพย์สสละชีพนะครับ ของแสลงนะครับหนักแรงของแสลงเจ้าวุฒิไกรเมื่อเช้ามาลดน้ำหนักตั้ง4รอบนะครับขึ้นเหยียบได้ช่าง4รอบกว่าจะผ่านนะครับตัวใหญ่ก็จริงครับท้ายๆโดนแล้วมีโครงเคลงมีอาการนะครับโดนแล้วมีถอด รองตวงทรัพย์ลงตัวน้อยได้เยอะครับ แล้วก็คู่เอกนะครับรองไปที่รุ่งแสงตะวันสพาราชนะครับ วันนี้ช้อนรองลงทุนน้อยได้เยอะครับเข่าในกระทุ้งเน้นๆครับมวยตีนซ้ายหนักแรง เหนือธรณีวันนี้ลดน้ำหนัก 1.2 ปอนด์ เจอเข่าในแข็งแกร่งเจอกระทุ้ง หนักๆแรงๆของรุ่งแสงตะวันสพาราชมีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อแล้วก็ออกตัวบางทุนกินเอานะครับแพ้ชนะก็ได้ตังค์ครับรองรุ่งแสงตะวันสพาราชนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้แฟนคลับของอาจารย์ผมจงโชคดีร่ำรวยทุกท่าน และมีความสุขตลอดไปนะครับใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนำสิ่งดีๆกลับไปสู่ครอบครัว ฝากลูกฝากเมียที่บ้านครับสวัสดีครับ